สวัสดีครับนะครับพบกับเกม Zelda กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ในคลิปนี้นะครับว่าจะมาลองพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการทำอาหารนะครับการทำอาหารสำหรับเกมนี้นะครับตอนนี้ที่ผมลองผิดนะก็คือไปเอาของป่ามาขายนะครับของป่าก็พวกเนี่ยแอปเปิลอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ตามป่าเขตป่าเนี่ยมันจะมีพวกเห็ดเยอะแยะไปหมดเลยอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็บางทีจะเจอพวกจิ้งจอกนะฮะเนี่ยจิ้งจอกหรือไม่ก็พวกนกเราก็ยิงล่าเอาเนื้อของมันมาทำเป็นอาหารได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองทำอาหารเล่นๆกันนะฮะในวันนี้นะครับเนี่ย เอาโทรินิคุนะครับเนื้อนก แล้วก็ถือนะครับในเกมนี้เนี่ยถ้าที่ผมเจอตอนนี้คือจะมีกองเพลิงแบบสองแบบนะครับกองเพลิงแบบอันนี้ธรรมดาทั่วไปนะฮะเราเราก็เอาไปวางใกล้ๆกับไฟ เฮ้ยโดน <laughs> เราโดนไฟเฮ้ยออกมาออกมา โอเค นี่ฮะอ่าตอนนี้ยังเป็นโทรินิคุอยู่นะฮะ พออันนี้ย่างเสร็จแล้วครับก็จะเป็นยากิโทรินิคุ นี่ก็จะเป็นเนื้อย่างนะครับเนี่ยเนื้อย่างก็หน้าตาก็จะเป็นอันนี้นี่ครับเพิ่มเลือดประมาณหนึ่งช่องกับอีกครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็หม้อที่เป็นกระทะ นะครับ หม้อที่เป็นกระทะแบบนี้นี่นะครับอันนี้เนี่ยไว้ทำสำหรับอาหารเลยแต่ว่าทีนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจนะฮะไม่มั่นใจเวลาเราติดตั้งฝาหม้อนะฮะฝาหม้อ อันนี้ติดตั้งแล้ว แล้วก็ ที่แขนนะครับก็คล้ายๆติดตั้งตะหลิวอะนะครับเนี่ยที่ตักนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจที่ว่าเวลาทำออกมาแล้วอะอาหารมันจะเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ไอหัวใจที่ได้อะมันเยอะขึ้นหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูกันก็แล้วกันนะครับอ่ะเนี่ยหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็มันจะขึ้นว่าเรียวริทำอาหารนะฮะ ได้แค่สองดาวนะฮะสองหัวใจคือเท่าที่ผมลองก่อนหน้านี้เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันกด Y เรียงนี่ฮะเนี่ยมันได้มาห้าหัวใจเลยเนี่ยเหมือนกันนะฮะใช้แค่ชิ้นเดียวใช้แค่ชิ้นเดียวครับได้มาห้าหัวใจแต่ว่าตอนนั้นนะผมก็ติดตั้ง ติดตั้งทั้งไอ้ฝาหม้อแล้วก็ช้อนยาไอ้ช้อนทำอาหารน่ะนะครับแต่ว่ารอบรอบหลังเนี่ยได้แค่สองดาวเออผมก็เลยงงสงสัยว่าเอ๊ะมันมันทำยังไงถึงจะได้หรือว่ามันแรนดอมหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะนะครับอ่ะเดี๋ยวลองรออีกสักหน่อยก็แล้วกัน ถ้าเป็น สองชิ้น เพิ่มไปสองชิ้นเลย อ่านะฮะใส่สองชิ้นเลย สองชิ้นได้มาสี่ดาว อาจจะอยู่ที่จำนวนชิ้นหรือเปล่า เดี๋ยวดู เนี่ยเห็นไหมอันนี้สองชิ้นสองชิ้นได้มาสี่ดาวนะครับแต่ว่าไอ้ที่ผมทำมาก่อนหน้านั้นเนี่ยเนี่ยชิ้นเดียวครับชิ้นเดียวแต่ว่าได้มาห้าหัวใจ เออก็เลยสงสัยครับว่าเอ๊ะเพราะอะไรวะ <laughs> นะฮะเพราะว่าตอนนั้นผมก็ติดตั้งโล่นะติดตั้งไอ้เนี่ยฝาหม้อกับอันนี้อยู่นะครับแล้วก็พวกอาหารอื่นๆนะครับเราก็ มั่วไปได้เลยแต่ว่าผมลองเอาไอ้พวกไอ้พวกแมลงจับแมลงเข้าไป ไอ้อันนี้อันนี้รู้สึกมันจะเอาไปทำยาได้มั้งผมจำไม่ได้ว่ามันใช้สูตรอะไรเอาแมลงอะเอาหิ่งห้อย หิ่งห้อย หิ่งห้อยใส่ ใส่ผักใส่อะไรหน่อย ใส่เห็ดอ่าไหนเห็ดมีเยอะๆเราใส่ไปฮะ มั่วๆนะนี่มั่วๆโอเคแล้วก็เร็วหลิ อันนี้เจ๊ง <laughs> เจ๊งหมดเลย นี่ฮะถ้าเจ๊งก็จะเป็นแบบนี้นะโดนเซ็นเซอร์ โอเค คือไอ้พวกแมลงผมก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้นะครับแมลง เออแล้วมีปลาปลาปลายังเอามาย่างได้อันนี้เกลือโอเคใส่เกลือใส่ปลา อ่าเกลือกับปลานะฮะ โอ้เพิ่มเพิ่มอะไรเพิ่มพลังป้องกันเหรอ เพิ่มพลังป้องกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะไอคอนแบบนั้นแต่ว่ามันมันเพิ่มอยู่นะฮะ โอเค อ่า พวกเออพวก ชิ้นส่วนชิ้นส่วนพวก monster เอามาทำอะไรได้วะ อ่ะ ใส่ใส่เกลืออ่ะใส่เกลือฆ่าเชื้อ <laughs> ปีกค้างคาวกับใส่เกลือ ไม่ได้ <laughs> เพิ่มมาหนึ่งดาวนะฮะโอเค เอาอะไรอีกดี คือตอนนี้พวกอาหารนะทำมั่วๆไปเลยนะไอ้พวกนี้ทำได้ปะเนี่ยเอาเคี่ยว เคี่ยวเฮ้ยเอาเคี่ยวมาทำ เอาเคี่ยวมาทำฮะไม่ได้หรอก โอเค ช่างมัน นะฮะเนี่ยตอนนี้ก็พยายามทำแบบมั่วๆไอ้นี้พริกพริกก็เพิ่มความกันความหนาวได้นะครับอ่ะเนี่ยแอปเปิล เอา อันนี้ อันนี้เพิ่มหัวใจเยอะแต่ว่าไม่รู้ทำแล้วได้อะไรเพราะว่ามันหายากก็เลยยังไม่เอายังไม่อยากเสี่ยงเอามาทำนะฮะ เนี่ยพวกเห็ดเยอะมากฮะเห็ด มีรังผึ้ง อันนี้อะไรวะเนี่ย ลูกอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ผลอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่โดนกุริ อันนี้หอย เออเดี๋ยวเอาหอยมาทำบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน เนี่ยใส่มั่วๆไปครับ โว้นี่ฮะได้รวมเห็ด ไม้ย่างนะครับ โอเคเนี่ย ก็เวลาทำเสร็จเราเราก็มาเช็ค เช็คพวกนี้ได้เนี่ยว่าเราผสมอะไรไปบ้างแบบเนี้ยนะครับเนี่ย เนี่ยเช็คได้นะฮะ โอเคเมื่อกี้มีหอยเนอะเออหอยหอยกับเกลืออ่ะหอยกับเกลืออย่างละชิ้น อ๋อได้แบบได้แบบหน้าไอคอนแบบเมื่อกี้เลยนะฮะ นี่ อ๋อไอคอนไอคอนสัญลักษณ์เหมือนกันครับแต่ว่า กันค่าพลังกันไม่เหมือนกันเนอะอันนี้ชิโนบิน่าจะไอกันพวก อ่า ชามั้งอันเนี้ยเนอะไม่แบบแบบไม่ชาอะไรประมาณนั้นอ่ะ อันนี้ใช้อะไรไปอ๋อใช้หอยเมื่อกี้นี้ อันนี้ใช้ปลา อันนี้ก็ปลาเนี่ยปลาคนละประเภทนะฮะ และไอ้พวกนี้มีขึ้นป่ะอ๋อพวกนี้ไม่ถ้าย่างธรรมดาไม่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 ขึ้นอะไรครับเนี่ยย่างธรรมดาย่างกองเพลิงธรรมดาเนี่ยไม่ขึ้น อ๋อโอเคเออนี่ไงโกโก้ ใช้อ๋อใช้ไอ้นี่ครับ ใช้กิ้งก่ากับใช้เขาโอเค อันนี้ได้ได้มาครับได้มา ใช้เขาเขาอันไหนวะอันนี้ป่ะ ความจำสั้นอีกแล้ว โอเคใช่เขาก๊อบบิดกับกิ้งก่า มดสึ ไหนสองอันเลยสองอันเลยมีเยอะแล้วก็กิ้งก่า โอเค โอ้อ๋อเวลาก็จะเพิ่มครับนี่ไงเวลามันจะเพิ่ม ไม่เหมือนกันฮะ นี่อันนี้ที่ได้มา ที่ได้มาแค่ชิ้นเดียวครับเออก็คือสองนาทีนะฮะแต่ถ้าเป็นอันนี้ปุ๊บสามนาทีกับอีกยี่สิบวินะฮะเออโอเคโอเคเกิดเกิดการเรียนรู้นะฮะ กองเพลิง กองเพลิงน็อต <laughs> กูจะทำอะไร อ่ะ เอาเนื้อ ฮะ เอาไม้เอาไม้กับเนื้อเน่าครับ <laughs> มึงใส่อะไรลงไป เฮ้ยแต่ว่ารูปมันไม่เซ็นเซอร์นะดูดิเออรูปมันไม่เซ็นเซอร์ครับแต่เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเคทีนี้นะครับเราพอเราทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาขายได้ เออบางชิ้นก็ได้ราคากระโดดอยู่นะก็จำสูตรเอาก็แล้วกันฮะว่ามันได้ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะ
ああ。
อ่าอีละใช่ เอาเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ค้าเหรอคนเนี้ย อ๋อใช่ โอเค นี่ฮะ อย่างเช่น เมื่อกี้เนื้อเนื้ออันนี้เนี่ยขายได้ยี่สิบเหรียญอ่ายี่สิบเหรียญนะฮะแต่ว่าถ้าหัวใจมากก็ราคาเท่ากันเหมือนเดิมครับนี่ราคาเท่ากันนะฮะถ้าเป็นเนื้อเปล่าๆมันแค่เท่าไหร่เอง แปดอ่าได้มาแปดเหรียญนะฮะแต่ถ้าทำเป็นอาหารแล้วก็เพิ่มอยู่ไอ้พวกนี้ได้สอง <laughs> ได้สองและนี้ล่ะอันนี้ก็ได้สองนะฮะ ไหนยาอ๋อยาแค่ยี่สิบเองสิบกับยี่สิบอ๋อ โอ้ยนี่ร้อยนึงเลยเหรอทำอะไรลงไปวะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ขายไม่ได้ขายจะดูวัตถุดิบว่าทำอะไร อ๋อเนี่ยเราก็มาเช็คเนี่ยเช็คได้ครับว่าได้อะไรแล้วก็มาดูว่าใช้อะไรไปเนี่ย คือตอนนี้ผมลองผิดลองถูกเรื่องของการทำอาหารนะ <laughs> ไหนไหนไหนไอ้เมื่อกี้ต้องร้อยเหรียญ ร้อยเหรียญเนี่ย ทำอะไรไปวะ อันนี้นะฮะ อ๋อนี่ไงเห็ดเห็ดเห็ดแล้วก็รังผึ้งเหรออ๋อมีเนื้อด้วยครับมีเนื้อเนื้อสองชิ้นมีเห็ดสองแบบนะฮะ อ่ะไหนลองดูดิ ลองลองไปทำกันนะฮะ อันนี้ให้ quest นะฮะ เนื้อใหญ่นะฮะโอ้อ๋ออันนี้เพิ่งได้มาอันนี้แบบเนื้อแบบเนื้อดี <laughs> อันนี้เนื้อดี โอเค อ่ะ เอาไปสองอัน อันนี้อะไรอันนี้ อันนี้น่าจะพวกแร่หินไม่เอา เอาผัก ผลไม้ บานาน่าไม่เอา อ่ะเต็มแล้วเหรอโอเคอ่ะลองดูครับว่าจะได้อะไรมา โอ้ เหมือนกันป่ะ ไอคอนไม่เหมือนกันแล้วไม่เหมือนกันอันนี้เป็นไม้เสียบ นะฮะ อยู่ไหนวะ อันนี้ป่ะเมื่อกี้ อ่าใช่ครับนี่ไงเดี๋ยวไปดูกันฮะว่าได้ราคาเท่าไหร่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมลองเอาอันนี้อีกสักทีนึงเอาให้หมดไปเลยก็แล้วกัน สงสัยเอ๊ะทำไมตอนแรกผมได้ห้าดาวอะได้ห้าหัวใจอะ เนี่ยได้แค่สองเองเอองงเว้ย หรือว่าตอนนั้นผมติดตั้งอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้ว ก็ไม่มีอะไรนะ เนี่ย เออ โอเคครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คราคากัน
はい。うん。
อันไหนเอ่ย อันนี้ใช่ไหมเอ้ย อันนี้ดิ เออแปดสิบครับ อ๋อ ได้มาแปดสิบ โอเค แต่ว่าอันเนี้ยได้ร้อยหนึ่งนะฮะ ได้มาร้อยหนึ่งถ้าขายนะ โอเค ก็เนี่ยฮะ เผื่อเป็นตัวเลือกนะครับว่าหาเงินยังไงกันนะครับ เพราะช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ไปฟาร์มเงินแบบจริงจังหรอก เพราะว่า ไปทีก็ไปไกลอะนะฮะ ไปพวกตามป่านะครับ ส่วนใหญ่จะไปเก็บของที่ว่าเป็นโซนตามป่านะครับ เดี๋ยวเราดูแผนที่กัน เนี่ยพวกป่าทึบอะไรแบบนี้มันจะมีต้นไม้เยอะฮะ ป่าทึบอะมีต้นไม้เยอะแล้วเราก็เก็บ เก็บพวกแอปเปิลนะครับ แอปเปิลผลไม้เห็ด แล้วก็มีพวกสัตว์อยู่ด้วยนะครับ ก็ลองหาดูก็แล้วกันนะฮะ โอเคครับ ส่วนคลิปนี้นะครับก็มาพูดคุยเรื่องของทำอาหารเท่านั้นนะครับ เผื่อมีประโยชน์กับท่านที่เพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอในคลิปต่อไปกันนะครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย